โรงเรียนดัง โรงเรียนเด่นเป็นที่หนึ่ง เป็นที่พึ่งของชุมชนคนทั้งหลาย ลูกวัดใหญ่มีเลือดเข้มมิเสื่อมคลาย สู่ที่หมายเพื่อเป็นหนึ่งของเมืองไทย
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงพระกรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรางวัลแก่โรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลภาวนาลังสีโรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลภาวนาลังสีประจำปีการศึกษา 2556 ถึง 3 รางวัลคือ 1. รางวัลสถานศึกษาพระราชทานระดับมัธยมศึกษา 2. รางวัลนักเรียนพระราชทานระดับมัธยมศึกษาตอนต้นขนาดเล็กและ 3. รางวัลนักเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่นำมาซึ่งความปิติโสมนัสอันเป็นเกียรติสูงสุดแก่โรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลภาวนาลังสีโรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลภาวนาลังสีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต1เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับแนวหน้าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบริหารงานโดยผู้อำนวยการจุฑามาศรอดภัยตั้งอยู่ตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้นด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของผู้บริหารความมานะพยายามร่วมแรงร่วมใจของคณะครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชนส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลพระราชทานถึง3รางวัลในปีการศึกษาเดียวกัน
โรงเรียนดังโรงเรียนเด่นเป็นที่หนึ่ง เป็นที่พึ่งของชุมชนคนทั้งหลาย ลูกวัดใหญ่มีเลือดเข้มมิเสื่อมคลาย สู่ที่หมายเพื่อเป็นหนึ่งของเมืองไทย